แฟนๆยังคงส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องค่ะจากกรณีที่นางเอกสาวร้อยล้านไอซ์ปรีชญาถูกพบว่าหมดสติภายในห้องพักจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนพบชีพจรเต้นอ่อนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและอยู่ใน ICU โดยคุณแม่บังออนบอกว่าไอซ์มีเรื่องเครียดสะสมจากหลายๆเรื่องจนกินไม่ได้นอนไม่หลับล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาไอซ์ได้มีความเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ด้วยการโพสต์ภาพชูสองนิ้วขณะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยที่โรงพยาบาลพร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆเอาไว้ว่าไอซ์เราจะสู้ไปด้วยกันนะไอซ์พร้อมใส่อีโมจิหัวใจสีดำโดยมีเพื่อนสนิทอย่างสาวน้ำชาชีรณัฐมาเฝ้าไม่ห่างพร้อมปฏิเสธที่จะพูดถึงสาเหตุที่ไอซ์หมดสติบอกเพียงว่ารอให้ไอซ์ออกมาพูดเองดีกว่า ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงสาวไอซ์อย่างล้นหลามค่ะ